สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ยังคงเป็นประเด็นตกค้างนะครับจากเรื่องราวที่น่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรครับสำหรับสมาคมฟุตบอลประเทศไทย เกี่ยวกับการแถลงของมาดามแป้งเมื่อวานนี้นะครับช่วงบ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับกับผลงานต่างๆที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ ได้ทำในช่วง ท่าน นายกนวลพรรณ ล่ำซำนะครับขึ้นมาดำรงตำแหน่งใน หน้าที่นายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับที่ผมทำมาแต่นะครับมันตรงกันข้ามครับกับปัญหาที่มาดามแป้งขึ้นมาเจอนะ อย่างการฟ้องร้องเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินให้กับทาง สยามสปอร์ตรวม360 ล้านบาทนะครับตามคำพิพากษาบวกกับดอกเบี้ย ที่เกิดขึ้นนะครับจนกว่าจะใช้หนี้หมด มาดามแป้งคำนวณว่าน่าจะประมาณ200 ล้านบาท รวมนะครับมูลหนี้ทั้งหมดก็น่าจะเป็นที่560 ล้านบาท แต่นะครับทางสมาคมก็ยังมีสิทธิ์สงวนสิทธิ์ในการที่จะฟ้องไล่เบี้ยนะครับสำหรับผู้ที่ดำเนินการใน ต้นเหตุนะครับในการฟ้องร้องครั้งนี้ของสยามสปอร์ตเกี่ยวข้องกับ สัญญานะครับทางด้านสิทธิประโยชน์นะครับที่สยามสปอร์ตถูกยกเลิกซึ่งมันไม่ใช่ช่วงที่มาดามแป้งดำรงตำแหน่ง จุดนี้นะครับมีรายละเอียดมากมาย เมื่อวานนี้มาดามแป้งค่อนข้างที่จะเคลียร์ได้ละเอียดทุกเรื่องครับ ทุกเรื่องเลยนะครับที่มันเป็นอะไรที่มันอยู่ ปิดบังนะครับพยายามที่จะไม่พูด ในเมื่อวานนี้ก็ถึงจุดหนึ่งนะที่มาดามแป้งจำเป็นครับจะต้องเปิดทุกบัญชีครับที่มันมีปัญหาติดพันมาตั้งแต่ สมาคมยุคที่แล้วนะครับ ก็ยกตัวอย่างนี่แหละครับที่ผมพยายามจะยกตัวอย่างโปรยมาเนี่ยเพราะว่า อย่างไทยลีกนะครับไทยลีก 1ไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ย ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับก็ได้อนุมัติจ่ายนะครับเงินอุดหนุน ทีมนะครับในไทยลีกทุกระดับ นะครับตอนนี้จ่ายมาถึงงวดที่3แล้วครับ จ่ายมา2งวดอนุมัติงวดที่3ไปเมื่อน่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วนะผมเสนอข่าวไปอยู่ครับว่าทางสมาคมได้อนุมัติจ่ายนะครับสำหรับไทยลีก3นะครับ เป็น งวดที่3นะครับก็เหลืองวดที่4ครับก็ต่อไปก็เป็นงวดที่4ท่ามกลางนะครับความยากลำบากของสมาคมนะ ท่ามกลางความยากลำบากของสมาคมผมต้องย้ำเลย นะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งในขณะที่ สิทธิประโยชน์คือลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดลีกต่างๆเนี่ย เป็นศูนย์นะครับ ยุคมาดามแป้งไม่มีรายได้เข้ามาเลย และตอนนี้มาดามแป้งก็สามารถติดต่อ ได้นะสปอนเซอร์เข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนเงินที่เทียบกันไม่ได้ กับยุคก่อนที่เขาให้มาจำนวนมาก แต่มาดามแป้งมาดำรงตำแหน่งเนี่ย ในขณะที่ไม่มีใครถ่ายทอดสด นะครับสปอนเซอร์เป็นศูนย์ ลิขสิทธิ์เป็นศูนย์ครับ มาดามแป้งก็ติดต่อจนนะครับได้ ผู้ที่มาทำการถ่ายทอดสดในไทยลีกของเรา แต่ก็เป็นจำนวนเงินไม่เยอะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีข่าวคราวจากทาง AFC นะครับโดยเลขาธิการสมาคมฟุตบอลเอเชียนะครับ หรือ AFC ได้ออกโรงเตือนนะครับลีกอาชีพของมาเลเซียหลังประสบปัญหาค้างค่าเหนื่อยนักเตะสูงถึง 20 ล้านริงกิต หรือประมาณ 150 ล้านบาทนะครับ ทำให้ AFC จับตาดูอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีการเปิดเผยว่า ทีมอย่างน้อย 6 ทีมครับที่ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนให้กับนักเตะได้ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว ก็น่าวิตกกังวลอย่างยิ่งคือมี 3 ทีมถือเป็นทีมฟุตบอลที่แข็งแกร่ง แต่ยังคงค้างจ่ายเงินเดือนให้แก่นักเตะนานถึง 4 เดือน โดยรวมนะครับเงินเดือนที่ไม่ได้รับตอนนี้สูงถึง 20 ล้านริงกิตหรือประมาณ 150 ล้านบาท นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านเราครับมาเลเซีย ลีกมาเลเซียครับ ที่เราเพิ่งชนะเข้าไปเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะ ชนะ ยะโฮไปบุรีรัมย์ในเอเชียวีลิตนะครับ เขาค้างนะครับการจ่าย เงินเดือนนะครับนักเตะถึง 150 ล้านบาทนะ20 ล้านริงกิต ก็ถือว่าเป็นจำนวนมากครับสำหรับลีกเขาเนี่ยไชนีสซุปเปอร์ลีกก็เคยเจอปัญหานี้ครับถึงขั้นว่าลีกล้มลงมาแล้ว นะครับไอ้ที่ผมพูดตรงนี้เพื่อที่ย้ำเตือนว่านะครับ คือมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆอ่ะ เกี่ยวกับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ที่ดูแลทั้งทีมชาตินะครับทั้งประสานงานร่วมกับทางบริษัทไทยลีกจำกัด นะครับที่ดำเนินการในการแข่งขันไทยลีกทั้งหมด ตรงนี้มันหมายถึงรายได้มันหมายถึงอาชีพของนักเตะนะครับ เป้าหมายสำคัญของนักเตะเยาวชนในหลายคนเนี่ยเขาต้องการขึ้นมาสู่อาชีพก็คือนักเตะอาชีพ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือมาดามแป้งอุดหนุนลีก ทั้งที่เงินนี่ติดลบ ก็ได้ควันขวายหาเงินมาไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนตัวบ้างเงินสปอนเซอร์บ้าง ผู้หญิงคนนี้แหละครับเป็นคนหามา ขึ้นมาดำรงตำแหน่งโดยที่ไม่มีอะไรเลยที่จะคิดว่าจะเป็นผลประโยชน์เงินเดือนก็ไม่รับ นะครับให้ความเห็นอกเห็นใจ เขาให้ความเห็นอกเห็นใจสโมสรในลีกทุกลีกเนี่ยก็หมายถึงเขา นะครับให้ความเห็นใจนะครับเมตตากรุณาต่อนักเตะไทยทุกคนที่กำลังค้าแข่งอยู่ตอนนี้ นะครับ สมาคมยุคนี้ครับมาดามแป้งเป็นคนจัดการบริหารจัดการ ในขณะที่นะครับมีหนี้สินก้อนโตนะบวกดอกเบี้ยนะ560 ล้านนะยังไม่รวมเรื่องอื่นนะที่สิทธิประโยชน์ของทีมชาติไทยได้สูญเสียไป นะครับ จากยุคสมัยที่แล้วที่มาดามแป้งไม่ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยควรจะได้รับนะครับ ตรงนี้เองครับเป็นจุดที่มันแตกต่างนะ ถ้าไม่มีสมาคมฟุตบอลประเทศไทย ก็ไม่มีไทยลีกครับ มันไปไม่ได้ครับ ไม่มีทีมชาติไม่มีทีมลีก ถ้าไม่มีนายกอย่างมาดามแป้ง ที่ขึ้นมาเสียสละขนาดนี้นะฮะ เงินอุดหนุนเนี่ย นะครับ ถ้าสมาคมนะครับมีลักษณะติดลบแบบนี้เนี่ยยากครับที่สมาคมของประเทศไหนเขาจะหาเงินมาจ่ายให้กับลีกอุดหนุนลีกขนาดนี้ และการอุดหนุนลีกก็คือการอุดหนุนสโมสร นะครับการอุดหนุน มาดามแป้งจ่ายให้สโมสรเนี่ยมันก็เหมือนเราไปอุดหนุนนักเตะ ทำให้เกิดนะครับสภาพคล่องทำให้เกิดนักเตะทุกคนเนี่ยสามารถ ประกอบอาชีพในการเป็นนักเตะอาชีพตัวเองได้ นะครับจุดนี้เองครับผมถึงบอกว่าไอ้เรื่องที่มันกำลังลงมาตอนนี้นะเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่ ศาลฎีกาพิพากษามาเมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับ 2-3 วันก่อนเนี่ย ที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย จะต้องชำระหนี้นะครับให้กับ ภาคเอกชนนะครับที่เขาสูญเสียผลประโยชน์ ในการถูกยกเลิกสัญญามาตั้งแต่สมัยที่แล้วนะของการบริหารสมาคมเนี่ย มันเป็นเรื่องขององค์กรนะ แต่พอดีนะครับนายกของเราหรือประมุของค์กรเนี่ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับคือมาดามแป้งเนี่ยต้องมาแบกรับไว้กับการแก้ปัญหาในจุดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะเราเห็นใจมาดามแป้งนะครับส่งกำลังใจแน่นอนครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้นักเตะทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่ค้าแข่งอยู่ตอนนี้ รวมทั้งนักเตะต่างประเทศด้วยรวมทั้งโค้ช นะครับรวมทั้งโค้ชรวมทั้งผู้ทำทีมนะ บุคลากรต่างๆในทีมในสโมสรทุกสโมสรในประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องตระหนักครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของมาดามแป้งคนเดียว มันเกี่ยวข้องกับอาชีพของท่านมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของท่าน มันเกี่ยวข้องกับปากท้องนะครอบครัวของท่านที่ท่านกำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ แฟนบอลไทยทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องแน่นอนครับ เพราะเรื่องของสมาคมเป็นเรื่องของแฟนบอลไทยที่ติดตามฟุตบอลไทยมากว่านะครับ 70-80 ปีก็มีครับ60 ปีก็มี เหนียวแน่นครับ 70% นะครับของคนในประเทศนี้เป็นแฟนบอลครับ ผมบอกแค่นี้แหละ ดังนั้นนะครับ เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับสมาคมตอนนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องของมาดามแป้งคนเดียว แต่มันเป็นเรื่องของเราทุกคนนะครับที่อยู่ในแวดล้อมนะ แม้กระทั่งช่อง YouTube อย่างผมเนี่ยนะครับแน่นอนครับเรามาทำเรื่องฟุตบอลไทย นะครับเรามีรายได้จาก YouTube เรามีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังรายการเรานะ สิ่งต่างๆที่มันเป็นคอนเทนต์หรือคำพูดที่เรามาวิเคราะห์ทุกวันนี้ก็มาจากฟุตบอลไทยทั้งสิ้น แน่นอนครับ เราทุกคนย่อมมีส่วนร่วมกับวิกฤตครั้งนี้นะที่มันเกิดขึ้นกับสมาคมฟุตบอลประเทศไทย แต่นะครับในหน้าที่ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปในการช่วยเหลือกัน ดังนั้นครับผมอยากจะให้วิกฤตตรงนี้มันกลายเป็นโอกาสนะ วิกฤตตรงนี้มันต้องกลายเป็นโอกาส เราได้รับบทเรียนที่ แสนเจ็บปวดนะราคาแพงมามากเลยตรงนี้ผมคิดว่าตั้งแต่มีสมาคมฟุตบอลประเทศไทยมาเนี่ย มีวิกฤตในระยะนี้ที่หนักที่สุดมันไม่ใช่แค่เงิน500กว่าล้านนะที่ต้องจ่ายให้กับทาง เอกชนเขาเนี่ย แต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการขายนะครับลิขสิทธิ์ต่างๆนะที่ขายให้ต่างประเทศ มันเกี่ยวข้องกับฟุตบอลภายในของเรานะครับ ที่ยังเป็นการสร้างฟุตบอลในลักษณะที่มันไม่โปร่งใส นะครับวิธีการมองฟุตบอลธรรมนูญฟุตบอลเรามีหรือยัง passion ของ แฟนบอลนะครับในการชมฟุตบอลเนี่ยมองฟุตบอลในลักษณะที่เป็นทีมของตัวเองไหม หรือเข้ามาชมแค่ว่าเป็นทีมชาติไทยแล้วเรามาเชียร์เพื่ออะไรครับ เพื่อแค่ความภูมิใจของท่านเป็นส่วนบุคคลนะ ท่านเคยคิดไหมว่าทีมชาติไทยเราจะเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างไรหรือท่านเข้ามาดูเพียง ความบันเทิงและอยากจะได้ชัยชนะ นะครับแล้วได้ไปเพื่อนคุยให้เพื่อนว่าฉันเป็นคนไทยนะทีมชาติไทยฉันชนะ แค่นั้นเหรอครับ และกระแสดราม่าต่างๆก็พร้อมที่จะบูลลี่นะครับต่อว่าทีมไทยได้ตลอดเวลา แบ่งพรรคแบ่งพวกมีแต่ความเกลียดชังกันนะ แค่นั้นเหรอครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้มันเป็นวิกฤตใหญ่นะวิกฤตใหญ่ที่ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละว่า สมาคมฟุตบอลนี่จะโดนวิกฤตใหญ่ขนาดนี้และมันเป็นวิกฤตใหญ่ในช่วงที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย ขึ้นมาดำรงตำแหน่งในฐานะประมุขสมาคม ในขณะที่นะครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ย ท่านได้อุทิศตัวนะ ทั้งร่างกายจิตใจนะในการทุ่มเททำงานหนัก จิตใจที่มีแต่ความห่วงใยและความหวังดี นะครับให้กับวงการฟุตบอลไทย แน่นอนครับเราต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งมาดามแป้งเนี่ยคือคนที่เข้มแข็งที่สุดละที่ผมเห็นนะ ผู้ชายอกสามศอกบางคนอาจจะไม่สู้แล้วก็ได้ นะครับบางคนอาจหาทางลงละ แต่มาดามแป้งทั้งที่รู้ว่าข้างหน้าเป็นภูเขาสูงขนาดไหนเนี่ย ก้มหน้าก้มตาเดินครับ เดินที่จะข้ามภูเขาลูกนี้ไปได้เมื่อข้ามไปแล้วนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตมันคือความสดใสของวงการฟุตบอลไทย นะครับนายกคนนี้เป็นคนที่เสียสละที่ทำ อย่าบอกนะครับว่าผมอวยมาดามแป้งใครพูดชั่วโมงนี้ผมด่าจริงนะ ผมไม่เล่นด้วยแล้วนะครับคลิปนี้นะนี่ไม่ใช่การอวยนะเราเอาจริงเอาจังกันแล้วนะครับวงการฟุตบอลไทย เราต้องมาคุยกันแล้วครับว่าต่อไปทุกอย่างมันต้องจริงจังกันแล้ว ทำเล่นไม่ได้แล้วครับ ไอ้เรื่องที่มีเหตุมีผลแล้วจะไม่มีการลักษณะพูดเสี้ยมพูด ดึงไปด้านอื่นแหละ ตรงไปตรงมากันครับในวงการฟุตบอลและตอนนี้วิกฤตขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราต้องมาร่วมช่วยกันนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ต้องมาช่วยกันให้ความจริงใจนะ พูดจากันในลักษณะที่มันสร้างสรรค์และทำให้วงการฟุตบอลไทยเราเดินไปได้ จุดนี้ก็ต้องให้กำลังใจครับดูลีกเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียที่ผมนำเสนอไปนะก็คือมีปัญหาครับ มีปัญหาแล้วไทยลีกของเราตอนนี้กำลังไปได้ดีมากครับถึงลีก3เนี่ยก็แข่งกันสนุกมาก นะครับตอนนี้ลีก U23 ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น U21 จากนะครับมีคนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยแหละมาเป็น U21 นะครับเหมือนกับทางประเทศอังกฤษ ให้เหมือนกับ T3 ของ เจลีกนะครับ ให้เหมือนกับ J3 ของเจลีกนะครับในการแข่งขันที่ใช้นักเตะอายุU23 แข่งขันกัน ทุกอย่างครับมาดามแป้งพยายามที่จะคิดนะเพื่อจะให้วงการฟุตบอลไทยดำเนินไปได้ และยังคงมีความผูกพันกับฟุตบอลหญิงอยู่มากๆนะครับที่จะทำให้ฟุตบอลหญิงเนี่ยสามารถไปฟุตบอลโลกและเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ในวงการฟุตบอลไทย จุดเหล่านี้แหละครับเป็นจุดที่ผมบอกว่านะ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียแน่นอนครับฟุตบอลไทยตอนนี้ เพราะว่าเรามีความพร้อมเรื่องอะไรครับเรื่องระบบฟุตบอล นะครับเรื่องวิธีการ ทั้งเรื่องโค้ชนะครับ VAR ทั้งเรื่องวิธีการคิด ทั้งเรื่องสภาพนักเตะของเราทุกวันนี้นักเตะไทยเราพัฒนาขึ้นเยอะครับ มีนักเตะอย่างชั้นเยี่ยมเยอะ นะครับที่ขึ้นมาร่วมทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ ยังมีนักเตะเยาวชนในรุ่นเล็กๆอย่าง U17 เนี่ยผลักดันขึ้นมา ที่มีฝีเท้าดีและควรจะมีโอกาสได้ต่อยอดมาถึงชุดใหญ่ นะครับทุกอย่างกำลังไปได้ดียกเว้นเรื่องระบบการเงินที่มันกำลังมีปัญหาอย่างแสนสาหัสนะ ผมขอใช้คำว่าอย่างแสนสาหัสเลยก็แล้วกันครับเพราะว่ามันหนักมาก ดังนั้นครับทุกอย่างเราควรจะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการที่จะผลักดัน แล้วก็ให้ความจริงใจสนับสนุนและให้กำลังใจสมาคมปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับมันเป็นปัญหาของในระดับองค์กร และระดับการทำงานไม่ใช่ปัญหาของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่มันเป็นปัญหาร่วมกัน ของทุกคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลไทยรวมทั้งนักเตะทุกคนด้วยรวมทั้งโค้ชนะครับ รวมทั้งผู้ที่ทำทีมรวมทั้งทุกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างรวมทั้งแฟนบอลด้วยครับ ดังนั้นนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนภูเขาใหญ่ที่เราต้องข้ามไป แล้วก็ผู้นำของเราอย่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ย ว่าใจดีเหลือเกินครับในการที่จะเผชิญปัญหา นะครับในการที่จะพา ฟุตบอลไทยเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาไป ด้วยความมั่นคงด้วยความบริสุทธิ์ นะครับในการทำงานอย่างไม่มีการทุจริต และมีแต่ความจริงใจให้กับวงการฟุตบอลไทย จุดนี้ไม่ใช่เหรอครับที่เรามองหาผู้นำเรามองหาสภาพบรรยากาศแบบนี้ในฟุตบอลไทยมานานแล้วและตอนนี้นะครับเราควรจะรู้นะครับว่า น้ำตาทุกหยดนะครับของมาดามแป้งการกระทำทุกอย่างของสมาคมในยุคนี้นะครับที่มีแต่ความจริงใจและความทุ่มเทให้วงการฟุตบอลไทย เรานะครับครอบครัวฟุตบอลไทยควรจะร่วมกันนะครับช่วยผลักดันสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ และผมคิดว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เป็นปัญหาระดับองค์กร ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่แน่นอนครับมันเว้นไม่ได้ที่จะทำให้ ภาระดังกล่าวเนี่ยมันกดทับลงไปสู่มาดามแป้ง ซึ่งเป็นผู้นำองค์กรหรือประมุขสมาคมตอนนี้ เป็นเรื่องที่มาดามแป้งยอมรับที่จะแบกมันไว้ และเราเองครับจะต้องเข้าใจมิตินี้และช่วยกันนะครับในการประคับประคองในหน้าที่ของตัวเอง นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะแฟนบอลนะครับ สถานะเราอย่างผมเป็นสื่อมวลชนเนี่ย แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างครับภาคเอกชนต่างๆก็ขอความ เห็นใจนะครับช่วยกัน พิจารณาเกี่ยวกับการสนับสนุนสมาคมฟุตบอล ซึ่งเป็นกีฬามหาชนของประเทศไทยร่วมกัน วิกฤตตรงนี้มันจะกลายเป็นโอกาสแน่นอนครับข้ามจุดนี้ได้ อนาคตฟุตบอลไทยสดใสแน่นอนครับ
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์
Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.